สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สคูสุคนเด้อ มื้อนี้ก็สิพาไปเบิ่งพ่อเฒ่ากับหลานเพิ่นขึ้นหมกม่วงเนาะพี่น้องขึ้นหมกม่วงเอามาบ่มนั่นแหละมะม่วงสุกหั่นแหละเนาะมาบ่มกินกับข้าวหั่นแหละแล้วก็เพิ่นสิมาเก็บให้คนเที่ยงแถวนี้นำหั่นแหละเนาะก็บ่ฮู้ว่ายังลายยังน้อยสำได้พี่น้องพอเพิ่นก็ต่อยลายเทื่อเนาะพุ่นแหละตอนนี้เพิ่นก็อยู่กกมะม่วงพุ่นเนาะพี่น้องก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ
ได้จะบอกเด้อ อ่า
จับดีเด้อนาง
ไปไปเดียวเนาะ
อ้าวมะม่วงมันอยู่เดียว
โอ้ยตัวน่ะเรื่องเฮ้ย มื้อเช้านี้นะบ่าวเพิ่นมาเพิ่นก็มาต่อยเอาเนาะ
ไปไปบ่
ให้เพิ่นมาต่อยเอาเองเพิ่นก็ต่อยเอาไปหลายเติบ
ยัง ยังบ่ได้ซ้ำ
อ้าวป้าไตไปงาน้อยเดี๋ยวมันหักไก
ตะบิดมันตะบิดกระดกกว่านี้พี่น้องแต่ว่าอันนี้ พ่อเพิ่นก็บิดไปบ่มหลายเทื่อนะ แล้วก็ให้ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่เนาะ อย่ามันแตกเอาสวิงมาหับ
พ่อ
เออ
ฮับ
ถึกสวิงเด้อ
เอาละ
เฮ้
ไหน
เฮ้
ไหน
เฮ้
มันบ่ถึงงาไม้นะ
จังแหละ
ผู้ลานขึ้นผู้
มันแดงให้กินเท่านี้
เออ
พ่อใหญ่หับพี่น้องเอ้ยอย่ามันแตก
โยนลงสกลางชวิงนี่เอา
เขาจักบนได้เขาเนี่ยบ่เห็นเอาเลย
นี่นี่นี่ เห็นบอก
ถึก <laughs> ถึกหัวคนแล้ว
อะไรนะ
มะม่วงอันนี้แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
มันบ่ได้ใส่
ยังบอกอยู่มันบ่
คอย
ชวิงอันนี้
เห็นมันบังใบไม้
หายากยาก
มันบ่ได้ใส่ชวิงอันนี้ใส่หัวคน
ตอนมันบ่ทันได้สุกค่ะคอยบ่ทันได้คลอดลูกคอยยากยากเนาะ
เขาวิ่งก็คือหัว
หอมแซ่บหวานค่ะ แต่ว่ามื้อหน้าตอนอยู่บ้านเนาะลองกินเบิ่ง ลองกินเบิ่งประมาณชิ้นหนึ่งนี่แหละ กินลงไปแล้วก็วินหัว วินหัวตาลาย ก็เลยบ่กล้ากินเลยพี่น้อง ตอนแรกคิดว่ามะม่วงคงบ่พิษดอกมั้งผัดกินผัดชีวินหัวก็เลยบ่กล้ากินเนาะปกติมักกินนี่ พอดีเพิ่นก็ตัวใดแบบว่าน้องแพ้วยื้อบ่เทิงเพิ่นก็สิเอาไม้แม่นเอาเนาะ
ไปเลยเหรอ เฮ้
ก็ว่าเก็บแต่ละเทื่อก็ว่าบ่หลายก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยโยนมันโยนแหงต่ำ
เก็บหลายเทื่อนะ เทื่อละหลายเติบไปแล้วมะม่วงมันก็ มันงำกกไม้กกไม้มันติดกันโพดมันมีแต่เด่ออกมางาเดียวหม้องนี้แหละ
โอ้ย
ป้าโตแพ้ว อยู่เทิงปลายมันผู้เรื่องเฮ่ออยู่ผู้สองสามหน่วย โอ้โอ้โอ้ โอ้ไปเก็บกัน อ่างดิบก็หล่นกัน อุ้ย มั่งเฮิมบ่ได้หล่นมั่งดิบหล่น
เล็บมันหล่นมาแล้วนี่
อุ้ยอย่าสั่นบ่ได้พ้นดอกสั่น บ่แม่นมะม่วงกระซอ
เล็บมันหล่นมาเลยแพ้วเอ้ย
เพิ่นปูปิปูปิ น้าบ่าวเพิ่นก็ มาเก็บเอามาพริกเนาะมื้อเช้านี่เพิ่นก็ เอาแม่นเอาไม้มาซอยเอาลายเติบพี่น้องเอามือบ่มมีแต่หมากเหลืองๆให้เพิ่นมาซอยเอาเอง พ่อซอยโอ้โอ้ พ่อเพิ่นซอยก็หลายเถื่อแล้วก็บ่าวจอนเอาไปเอาหันอีกเนาะ โอ้แมงยังอันนี้ ตกลงมา โอ้โอ้โอ้ เซ็ตเซ็ตเซ็ต อ่ะบ่มมันก็สุกอยู่ดอกทำนี่มันเหิมนะ
มาเหิบมันก็ลายอยู่ได้เอาว่ามาเหิบมากเรื่องเรื่องข้างก้นนะ
ส้นห่มน้ำเนี่ยเก้อ เก้อหูดำ
อ่ะมันแข็งกว่า ปล่อยลงมา ตามงามัน
ตัวหมากมันยังเคี้ยวแห้งอยู่บัดหน้าเพิ่นเลยเพิ่นสิเก็บ
ไปดูต้นไฟดูก็
มันคล้ายๆมะม่วงแก้วแต่มันบ่แม่นมะม่วงแก้วพี่น้องมะม่วงแก้วมันสิคิ้วกว่าสิบ่แซ่บส่ำมะม่วงเนาะ บ้านข้อยเอิ้นมะม่วงต้นแต่บางบ้านเพิ่นเอิ้นมะม่วงปุ้มมันค่ะ มันหอม ตะกี้เป็นเทียงห้างนี่นี่ค่ะเป็นเทียงเก่า ตอนเที่ยงอยู่ในนี่พ่อเพิ่นก็กล้ากกหมากอันนี้หลายปีที่แล้วเนาะสิบกว่าปีที่แล้ว เพิ่นก็กล้าต้นไม้วันนี้ได้กินหมากทั้งหมดพี่น้อง
รถ
มันมีแต่กกไม้ซุ้มกันอยู่ง่ามันก็เลยเอ็นมาทางพี่ เอ็นมาง่าเดียวหนึ่ง ต้นน่ะกกม่วงกระซอมันบ่เป็นหมากปีนี้ ครับมันแบบว่าบ่ มันบ่ซุ้มกันโพดนี่เนาะมันเป็นอุ่มแฮ่งสิหมากหลายกว่านี้ อาลี่ อาลี่ก็มานาน้ำน้องมื้อนี้ มานาน้ำน้องแพรวกับแม่
ปล่อยลงมาตามงาไม้ คนมาตกแหง
คำว่าพื้นกินส้มก็
เออถือไม้
หมากมันแบบเหิมน้อยหนึ่งสำได้สำหนึ่งจ้ำแจ่วพงกินก็แซ่บนะ
นี่ว่า ที่มันจะไม้นะ ที่มันบอนบ่มีไม้เอ๊ะ
ปุปิปุปิ เก็บม่วงกันพี่น้องเอ้ย ข่อยก็กว่าสิกินหยังหลายๆอย่างได้ก็ประมาณสามเดือนขึ้นไปเนาะ ก็กินได้หลายอย่าง
เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วก็บางอย่างก็ห้าหกเดือนขึ้นไปพี่น้องแต่ว่าสามเดือนก็กินยังได้บ่หลายดอกเนาะ ระดับห้าเดือนหกเดือนขึ้นไปจึงกินได้หลายอย่าง โอ้ยแดดแดดพี่น้องเอ้ย ค่ำเติบแล้วแต่ก็ยังแดดอยู่ โอ้ม่วงกอง
มา
แดดชนห่มกันพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่เพิ่นก็ขึ้นน้ำแล้วบัดนี้ เหลือบ่หลายเก็บอีกบัดหน้าพอดีเบิดแล้วนี่ โตหมากดิบมัน พี่เอาไม้ต่อยอีกหมากนั่นเรื่องเฮ้ยเออ
ไม่อยากเป็นไม่ต่อย
มื้อนี้อันนี้สิเก็บ สิเก็บใส่ถุงให้คนข้างเที่ยงนำเนาะคนเที่ยงใกล้ๆนะพี่น้องเอ้ย ก็เจ้าอยากกิน มื้อเช้านี้โตพ่อเพิ่นบ่มไว้ ก็กินเท่าไรมื้อแต่เรือบ่หลายก็เจ้าจะกินก็ให้ก็จะไปละ ก็เลยมาเก็บใหม่มื้อนี้
เอาเลย
ม่วง
นี่ฮะ ทำไมหน้าเหลืองๆอ่ะ ไม่ได้หาเหลือง
พอดียังสิไปเก็บพี่น้องเอาให้เพิ่นยานั่นก่อน มันบ่หลายจังว่าเพิ่นได้สู้เบิดก็บ่จักว่ามันแต่ว่าบางๆยังเคี้ยวแห้งอยู่นะ ยามมันบ่พอให้กับเจ้านะ
นี่หาหนัง
แล้วก็สอบจักได้หลายปานนั้นน่ะ
มังมองพุก เฮ้ นี่ นี่
เห็นว่าต้นน้อยๆนี่โอ้ย ได้กินหลายแต่ละปี
นี่นะ
โอ้พี่น้องม่วงกอง
ลายแล้วบ่
ม่วงมันแก่เนาะปาดเบิ่งมันเหลืองหมดแล้วทางในมันจนสิซ่อนออกมานอกหมดแล้ว
เหลืองมาเลยนะ
ทางนอกมันจนสิอันแบบเหลืองออกมาหมดแล้วโอ้ ตะกี้ตอนต้นมันยังบ่ได้เป็นหมากค่ะหลายปีที่แล้ว เห็นก็จะมาขายยากยากมะม่วงอันนี้แบบคนในบ้านเพิ่นเอามาขายเนาะ ถุงละห้าพันกีบยี่สิบบาทมีอยู่บ่กี่หน่วยนะพี่น้องเอ้ย
เอาก็ได้ พ่อ
ลงลงลง
เอามีบางหลายๆมาแล้วพ่อฮะ
แต่หมากใหญ่
ลองฮะ
บัดเก็บรอบหน้าเหลือแต่หมากปลายมันเลยเนาะ เหลือแต่หมากปลายหมากบ่ใหญ่นะ รอบสุดท้ายรอบหน้าหมากใหญ่มันสุลงไปเบิดเลย ว่าแล้วเพิ่นก็เก็บกินหลายเทื่อละ
นี่มันมาต้องถึงหัวเฮา
อ่าเก็บตัวใดมันแก่มันเหลืองแฮง
อย่าแล้ว
กินเบิดแล้วก็มันเหลืองใหม่แล้วก็มาเก็บใหม่นะพี่น้องเอ้ย
ลงมาได้
แล้วเก็บให้ผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่แหละมะม่วงเขาก็ได้
ลงกัน
โอ้กองอยู่ใต้ต้นมัน ยากที่แพ้วม่วงสุกหรือหรือบ่ยากเลย
อ่ะ มีแต่หมังมองดิบ นี่พี่น้องกำลังฝ่า
ว่าแล้วมันมันสุกแล้วเนาะกกตัวเองสุกแล้วกินได้บ่ยากแล้วไหม ว่าหันบัดตอนมันยังบ่สุกหาซื้อมาแต่ตลาด หน่วยหนึ่งสองหน่วยโลหนึ่งก็ญาติกันกิน
เขาไม่ได้กินเลยนะ
มัน วันนี้มันสุกแล้วก็มันกินหลายเทื่อเลย ได้พออยู่ตินี่ เลือดปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีที่แล้วพู้นแหละ มันก็ลามไปแต่ว่าบ่ค่อยงามเนาะ
เทียงใหม่อะไรเทียงเก่า
แต่ว่าต้นมันน้อยๆน้อยหลายหลาย
ก็ต่ำแค่นั้นเทียงเก่า ฝีมือไผฝีมือเขาเอง
เก็บได้ไหมแพ้ว
ต่อมาว่า
เอ้า เบิ่งไม่ใช่นะตัวดกถึกไว้
นี่
อ่ะทีมมาเลยอ่ะ
อีดีว่าเฮ็ดหยังเด้อีดีว่าดมมือ
จับลูกเองไปขาย
จับอีดีใส่กระสอบ
จับอีดีดี จับอีดีไปปาดคอ จับอีดีดีเผ็ดมัน
แดดร้อนแต่ยังใครมีลมหน่อยจักหน่อย
อีดีดี
ส้นห่มสองโตนะ โอ้กล้าก็เขียวขึ้นแล้วพู นักเติบได้หันสำนักอะนักเธอได้หัน
เออจ้ะ
มานอนนาบ่น้องแพรว
บอก
ฮะ
ที่นอนเลยก็พอเลยห้อน
บ่นอนเลย
อืม
แต่บิดว่าสิมานอนนาบัดนี้บ่นอนเลย
แล้วก็
หาเบิ่งดูเดี๋ยวป่า
ฮ้อน อยู่เพื่อนเราเปิดพัดลมเลย
อยู่เฮือนแล้วมีพัดลม
อืม
อยู่หน้ามันเสียบพัดลมบ่ได้นะพี่น้อง ไฟโซลาร์เซลล์แพงน้อยค่ะ เสียบอันกระติกน้ำร้อนยังบ่ได้เลยข้อยมีแต่ใช้ต้มน้ำเอาแล้วก็หยิ่นใส่ หยิ่นใส่แบบว่า กระติกเก็บความร้อนเนาะ น้ำชงนมก็ได้
เอาให้หมด
ถือเอาไม้เอาหมวก อย่าเลยพี่น้องได้มะม่วงหลายเติบเลย เรือ เรือบ่หลายบัดนี้เดี๋ยวยำเยี่ยมยำเยี่ยม ว่ามาเก็บหลายเทื่อละ เรือแต่หมากปลายมันผู้แรกมันเหลืองผู้แรกสิมาเก็บบัดนี้ เมื่อก่อนพี่น้องบัดนี้เมื่อเที่ยงก่อน หน้าก็บ่ได้ทันไถหุ่นจังตี้ดอกพี่น้อง ไถแต่หม้องตะกร้าเนาะตะกร้าแถวโน้นมันยังแห้งอยู่ยังบ่ได้ตกกล้า ตกแต่แถวลุ่ม โอ้ครัวจิหล่อบ่ได้อึด บ่ว่างขุดเนาะพี่น้อง บ่ได้อึดครัวจิหล่อได้กำเลย โตมันใหญ่เดี๋ยวขัวกินแซ่บขนาดนี้ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ support ให้เด้อขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่น้อง